สวัสดีครับต่อเตะเขียวเตะของหนุ่มสามทิดชาแนลไม่แล้วครับ ครับมื้อนี้กับมาผมพ่อครับสามทิดช่วงสายๆนะครับอยู่หน้าโคกครับ ครับมื้อนี้พามานี่แหละครับได้มือได้เว้นแล้ว พาพี่น้องมาสู่ป่าลงป่า
อะไรเงี้ยอยู่หม่องเขาไป
หน้าก็มาแต่พุ่นนะครับทางกรุงเทพกรุงไทย ลุงยัดกามาทิดลากามาครับ นี่ครับ เอาปลาคอนพี่น้องเอาปลาคอน เที่ยงสองตัวแต่ว่าสูบจากนี้ขึ้นไปใส่ บักแตงใส่ข้าวโพดให้ย่านางนะครับเพราะว่ามันบ่ได้เสีย น้ำเสียหยังถิ่มซื่อแต่ส่วนนั้นก็เบรกไว้ก่อนครับยานน้ำมันบ่ทั่ว ยานน้ำมันบ่ทั่วปลาข้าวโพดปลาบักแตงย่านางเนาะครับ ว่าสิตั้งเครื่องแล้วพี่น้องวนอัวกันอยู่ สาอัน เขาก็ได้เอาสาอันปลาอยู่สาพุ่นมาแล้วล่ะที่ มาเผาปลากินครับย่างปลาเผาปลา ทีละ <laughs> นี่ครับปลาสาพุ่นให้ลุงยัดเผา
เอาคือไหวงามแถวไหม
ปลาควันที่เราครับนี่
กินหมดเลย เอาปลาคอนเอาปลาคอน
บ่แม่นปลาสูบ
นี่ปลาสลิดเต็มถังเลยครับ
ช่วยสูบนี่เบิ่งบ่ได้
เอามันไทยมันก็ไหวไหมเนี่ยคือไหวงามแต่มันไม่ได้ระเบิงอยู่
เอาไว้มันมึงไหมด้วย
สวัสดีครับไหม
<laughs> นี่ครับได้ เดี๋ยวปลาสองตัวพี่น้องเดี๋ยวปลาคอสองตัว นี่ไซโลครับไซโล
เฮ้ย อยู่ไสล่ะ
เนี่ยสูบขึ้นมาหน่อยนึงครับ ตามทิศก็เรียกว่าให้พ่อไว้ก่อน ย่านน้ำมันบ่ทั่วอันเขาปวดบักแตงแย่นาง อันบ่อยากไปสูบอยู่ห่วยอีกไหมครับเนี่ยน้ำมันยังบ่หลายเด้พี่น้องถ้ามาปลาขอนเนี่ย อันนั้นเป็นเครื่องเบนซินเนาะครับเครื่อง4 นิ้วสิหรอก อันนี้6 นิ้วคน เปิดบาทเดียวก็บกหรอกครับนี่แต่ว่าได้ก็เลยสต็อปไปก่อน บักแตงกะเหี่ยวข้าวโพดกะเหี่ยวครับ แดดแห้งแดดกับบ่แห้งหรอกครับมันแห้งเป็นห้อนๆเอาไหมพี่น้อง ป่าก็สิพ่อมียุ่นละ เพราะว่ามื้ออื่นทาง สามทิศก็สิเฮ็ดเรื่อง ผ้าเพี้ยนผ้าหยัง ผ้า กันเฮ็ดผ้าเพี้ยนเนาะครับไปพุ่นละทางวัดทาง ถวายทางพระครูเพิ่นพุ่นละ เบิ่งมาหอยเชอรี่หลายอยู่พุ่น ปลาก็บ่ถือว่าหลายหรอกครับแต่ว่าก็พอได้อยากได้กินอยู่ สูบน้ำท้ายน้ำออกครับ เพราะว่า ในผู้ซอยวิทยามาหาเมืองปลาไหลนี่ ที่น่านออกมาเถอะบุเพิ่นกันยาก เนี่ยน้ำมันยังบ่หลายเลยครับนี่ นี่ครับปลาสลิดมันหลายพี่เนี่ยถามทิศว่าอยากเอาไว้ปลาสลิดมันกินไข่ปลาครับ นี่ครับ ไปเบื้องน้ำ ข้าวโพดให้ย่านางก่อน บักแตงก็เริ่มเก็บแล้วล่ะพี่น้องเก็บมาได้ 2-3 มือแล้ว มันสิได้พันขึ้นบ่มัน เหี่ยว มันฝนบ่ตกเนาะครับมันแดดแห้ง เสียดายหลายพี่น้องเอ้ยเห็นมาดีๆมาเหี่ยว เนี่ย ปลาเมื่อกี้ที่ลุงหยาดเราเผาเอาขึ้นจากซ้านี่ล่ะ นี่ครับมันแห้งแล้ว เขาเอาปลาขอนให้เล็กน้อยเอาเมื่อกี้นี่ บ่ได้เอาบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องเบิ่งตั้งแต่ที่แรกเนาะครับ สันติกยากค่าตั้งเครื่องอยู่ นี่ครับ น้ำเอามาใส่ให้มันเป็นประโยชน์สูบมากอะ ใส่สายส่งมานี่ครับ เนี่ยผักแก่นางเหี่ยวเมื่อพี่น้องเอ้ยดินมันห่อนมันแห้งแห้งไร ความซุ่มของดินบ่มี เนี่ยมองนี้มันก็ต่ำ น้ำก็ท่วมมันก็เลยเป็นครับ อีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง ตามที่สังเกตเบิ่งแล้ว ไอ อากาศร้อนหรือว่ามันแรงนี่ก็มีส่วนอยู่ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่ง ที่มันเหี่ยวที่มันเหลืองแบบเนี้ย สามทิศคิดว่า มันเป็นน้ำมันบ่ได้พักดินครับ ดินมันใส่งานอยู่ตลอด เขาบ่ได้ปรับสภาพดินนะครับบ่ได้เอาอันนั้นอันนี้มาผสมหรือว่า พักดินไว้เนาะครับ มันก็เลยเป็นจังซี่ ปลูกอันนี้เราก็เอาอันนี้มาเปลี่ยนจังซี่ครับ มันหมุนเวียนคักโพด ถ้ามันบ่เหี่ยวก็สิได้ พ่อค้าขนมข้าวต้มเล็กน้อยอยู่ดอกอันนี้ก็สิขอเอาทุนขึ้นกับพ่อดอกพี่น้องเอาค่า เมล็ดพันธุ์เอาค่าปุ๋ยค่ายาขึ้นกับพ่อดอก ข้าวโพดก็งามอยู่พุ่นครับเอาเดี๋ยวสามทิศขอเบื้องน้ำก่อนครับพี่น้อง น้ำก็ย่านบ่พออยู่ดอกพี่น้องสิได้สูบอยู่ห้วยมาใส่อีก สิได้สูบอยู่ห้วยมาใส่อีกอยู่ดอกเนี่ย มันยังอีกหลายคู่อยู่ครับกับฟังน้ำพุ่นมันโน่น มัน ต่ำฟังนี่แล้วมันสูงฟังพุ่นครับ สิได้สูบห้วยมาใส่อีกอยู่ดอก แต่ก็ยังดีกว่า เอาถิ่มเนาะครับน้ำเนาะ เนี่ยเครื่องก็เริ่มสิอ่อนลงแล้ว ที่หลาลงมาเบิ่งแล้วครับ จับปลาตัวด้วย เครื่องมันเริ่มอันนี้แล้วน้ำมันหน่อยลงหน่อยลงเนาะ น้ำมันพอบ่ เสร็จละ น้ำมันเหมือเตีย ไปจับปลาลงมาเบิ่งจากตัวดูไหมเพิ่นเบิ่งจากตัวดู เหลือซ้ำนี่แหละครับน้ำ ลอยแล้ว กดหัวมันลงดูฟาด ไอ้พวกกระโหลกลอยแล้วครับ พากันมาหาสูบปลาจี้ปลาเผาปลากินนั่นสิแล้วครับสิให้ ไปเล่นน้ำเล่นในขี่รถ ไปหา เล่นน้ำเป็นหยังคือเล็กๆน้อยๆบ่ไหวแล้วครับอายุหลายแล้วเฒ่าแล้ว ผู้ซอยวิทยาคือบ่มาเนาะเนาะมาหาเบิ่งปลาไหลให้หน่อยเนาะ มีบ่เนาะปลาพี่น้อง ไปอีกสักครู่ครับยังมาจับปลาน้ำกันปลาซิวมีกับปลาใหญ่คือสีบ่หลายดอกพี่น้องปลาซิวมันมี ยังจิลาทอนน้ำเข้าไปก่อน ปลาลุงยัดก็เริ่มเหลืองแล้วอู้ยเป็นแต่เสียบหลายพี่น้อง นี่ปิ้งปลาสลิด มากินจี้ปลาเผาปลาน้ำกันพี่น้อง น้ำบ่ขึ้นแล้วครับน้ำบ่ขึ้นแล้ว เด็กน้อยลุยแล้วเด็กน้อยลุยก่อน ขี่เรื่องเงี้ยมันเลยมาอัด พอ มันที่พ่อได้กินบ่นี่ ปลาซิวคือหลายแท้ ปลาตองแม่ลูกมาเอาแม่ อะไรบ่เริ่ม หลายอยู่หลายอยู่ปลา เนี่ยปลานิลตัวหนึ่งลูก
จริงๆอยู่เลย
นี่ไงปลานิลนี่ไงนี่ไง เนี่ยปลาตองก่อน
นะดูก่อน
ทีลามาเอาปลาตองไปลาบเหนียวเร็ว
จับเอาปลาตองมาใส่ได้นี่ เอาผู้ใดจับ
เดี๋ยวที่ทอดน้ำไหมครับนี่น้ำมันบ่ทันได้บกหมด เนี่ย ปลานิลครับปลานิลง่ายมาจากสาพุ่นแล้วพี่น้อง ปลาตองหลายทั้งพ่อป่าหน่อยมันบ่มี มันกินไข่ป่าหมด เนี่ยครับเนี่ย นี่ไม่เยอะนี่อันนี้ โอ้ พี่มาปนี้ตัวนี้พี่มาลูกมาปนี้ตัวนี้เร็ว พี่ เดี๋ยวให้ลุงยัดตำหมกแตงนะครับลุงกำลังตำแตง ที่ลากก็สิลาปลาตองว่าท่านกินเขาซะก่อนจังสิไปเก็บอีกเพียงนึงครับ เด็กน้อยมันเหรียญมุนครับโคตรปุ่นเป็นตุ่มหมดเลย จับได้ตัวใดก็เอาครับตัวบ่ได้ก็ปล่อยไว้จังซี่ล่ะบ่ได้ว่าสิเอาหมดปานนั้นครับ
เอาปลาตองเนี่ยสองตัวนะตัวนึงเนี่ย
เดี๋ยวสิกล้องน้ำขึ้นอีกอยู่ครับเนี่ยเดี๋ยวสิขอนน้ำขึ้นมาอีกอยู่
นัดจะเฮ็ดหยังล่ะนัด เอา มาหากินน้ำมูขึ้นมาเอาลูกเดี๋ยวนี้
อุ้ย ลุงยัดก็กำลังตำหมักแตง
นะ มาเอาลูกทีเดี๋ยวนี้คือพวกเราลูกเอากล้วยพุ่นเอาลูก
บักหอย เก็บมานี่ครับซุ่มปลาขึ้นมาก้อนกับนี่ครับปลาตะเพียนปลานิ่นแต่ว่าปลาคอท่านใดอยู่ เนี่ยปลาเผาปลานี่เฮากับก้านั่งงามเลยครับนี่
พวกท่านแดงนี่ย่างเต็มหีบอยู่ครับ
นี่ปลาควานออกมาที่ก้อนพูน
โอ้คนละสาคนละสาคนละสา
คนละสา
อันนี้เขาก็เก็บโอ้ยขี้นี่กัน
โอ้กี้หอยกี้หอย
พี่เสด็จ
มาบรรยากาศบ้านๆเฮาครับ เนี่ยนี่ครับปลาคอมิตรรุ่นนี่ละหลาย เด็กน้อยหาว่าท่านในเมิด
ปลาตองไว้เอาสักสามตัวนะฟอด
ไข่ออกแล้วตัวนี้
นี่ฝากไว้สมบัตินะ
นี่ครับยกขึ้นยกขึ้น นี่ครับไปใส่ทางลูกไป
โอ้ถุงเขียวลงไปเก็บเอาไป
พอแล้วครับพอแล้ว ส่วนที่เหลือก็เอาไว้แต่เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดหยังครับแดดร้อนแล้ว เพิ่นก็เอาเข้าไปในบ้านหลายแล้วครับปลา ถ้าย่อยเข้าไปยันมันตายนะครับอยู่นี่ก็บ่มีหยังดอก มีแต่สิเก็บสิ่งเก็บของแล้วครับบัดนี้ ไปเข้าไปสรุปอยู่บ้านพุ่นเนาะพี่น้องมันร้อนแดด ทำที่ก็หิวเขาเพิ่นก็ย่างปูย่างปลาอยู่มันทางบ่บุญท้อง ไปจังไปสรุปกันอยู่ในบ้านครับ ครับกับเขามาฮอดบ้านฮอดเฮียนหรอกครับ มาบ่ท่านเขาดอกแม่บ้านเขาก็คั่วจุ่มเพิ่นแป้งไปเราก็มีครับนี่ อันนี้เป็นพวกปลานิ่นปลาเลี้ยงครับปลานิ่นปลาตะเพียน ปลาสลิดนะครับมันหลายมิตัวใหญ่พี่น้องปลาสลิด ซ้ำฝ่ามือนี่ครับจุ่มมันตายเนาะ นี่กับปลาตองครับแบ่งให้เพื่อนไปแล้ว ปลาไหลหรือว่าเอี้ยนนี่ก็มี ส่วนหนึ่งก็มีครับท่านบ่ท่านเอาเขามาก็มี นี่ครับปลาคอเขา ปลาเข็งอันนี้เบิ่งปลาเข็งก่อน ปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่ครับ แบ่งให้เพื่อนแล้วก็มีครับนี่นี่เจ้าของจงไว้ นี่ครับปลาคอ เห็นบ่พี่น้อง ปลาคออายุก็สิได้อยู่ประมาณจาก10 กิโลได้อยู่ดอกเนาะ อยู่นี่ครับ เพราะว่าตัวละโลนี่ครับมีอยู่ประมาณ4-5 ตัวครับ ก็สิประมาณ10นี่แหละครับ10โล11 12โลนี่แหละอยู่นี่ เก็บเอาหมดดอกครับเพราะว่าซุ่มที่มันเหลือเขาก็เอาไปเฮ็ดพันธุ์เนาะ เอาแต่ซุ่มเขาเห็น เอามากินเพราะ น้ำมันบ่แห้งหิจากมันครับ นี่ละพี่น้องกะทินี่ละเอาไว้ถ้าเฮ็ดอยากเฮ็ดกินสู้พี่สู้น้องกินนี่แหละครับ ปันพี่ปันน้องพอได้ไปป่นไป ต้มไปแกงเนาะครับ เนี่ยครับปลาสลิดเขาก็กำลังคั่วอยู่ไข่ก็มีกับไข่หลายกว่าบ่ไข่เนาะ ปลาสลิดซุมนี้มันบ่คือปลาสลิดที่เฮาซื้อกินครับยามซื้อมันกินมันก็แซ่บแท้ ซุมมันต้องคั่วกันหลายครับ เอาครับสามที่กสิขออนุญาตปันปูปันปลาให้เพิ่นไปอยากไปกินก่อน คลิปมื้อนี้เป็นคลิปไป สู่ปลา หน้าโคครับ เอามาใส่ในงานสงกรานต์เฮานี่ล่ะเพราะได้เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นก็เสียไว้สักนี้ก่อนนะครับเนาะสามที่ก็สิขอตัวขออนุญาต ปันปูปันปลาให้เพิ่นไปกินไปยาก่อนครับ เอาครับพี่น้องไทยนี่สามทิศก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเข้ามาสู่กูทุกคนแล้วครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิศพาพี่พาน้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้สำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ